นิมิตจะกำหนดเขตลึกเข้าไปในแผ่นดิน แปดสิบโยชน์ นะแปดสิบโยชน์ลึกเข้าไปในแผ่นดินแปดสิบโยชน์นะเขตที่ลูกนิมิตตัดลงมาเนี่ยแปดสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งมีสิบหกกิโลเมตรเอาสิบหกกิโลคูณด้วยแปดสิบนะแต่ขึ้นไปบนฟ้านี่ไม่จำกัดเขต ไม่รู้สูงเท่าไหร่อันนี้หลักหลักในพระไตรปิฎกไม่เห็นไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นมีระบุแค่แปดสิบโยชน์ลงใต้ดินแต่ขึ้นไปบนฟ้า นะท่านไม่ได้กล่าวถึงแสดงว่าไม่มีขอบเขตบนฟ้าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เราทุกท่านมีส่วนร่วม ในการก่อร่างสร้างอุโบสถหลังนี้
อันนี้บายศรีที่เราทำเองนะคะอันนี้เอามาจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งเป็นอุโบสถเปรียบเสมือนเป็นแม่ของพระภิกษุสงฆ์โดยมีพระอุปัชฌายะทำหน้าที่ในการ ในการให้กำเนิดเกิดเป็นพระภิกษุทีนี้นิมิตจะกำหนดเขตลึกเข้าไปในแผ่นดิน แปดสิบโยชน์ นะแปดสิบโยชน์ลึกเข้าไปในแผ่นดินแปดสิบโยชน์นะเขตที่ลูกนิมิตตัดลงมาเนี่ยแปดสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งมีสิบหกกิโลเมตรเอาสิบหกกิโลคูณด้วยแปดสิบนะแต่ขึ้นไปบนฟ้านี่ไม่จำกัดเขต ไม่รู้สูงเท่าไหร่อันนี้หลักหลักในพระไตรปิฎกไม่เห็นไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นมีระบุแค่แปดสิบโยชน์ลงใต้ดินแต่ขึ้นไปบนฟ้า นะท่านไม่ได้กล่าวถึงแสดงว่าไม่มีขอบเขตบนฟ้าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี